นี่นะเถาสอน มาพามาเที่ยวที่จง เขาบอกว่าไปเดินดูทะเลกัน
เร็วเร็ว
เดี๋ยวดูรอบๆก่อนสินะ อันนี้รอบๆของพี่ๆเพื่อน มาเที่ยวตรงนี้นะ สถานที่ฮ่องกง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตึกตรงนั้น เอ ไอ เอ นะ อ่า สวยๆทั้งนั้นเลยเขาสอนมันบอกว่าให้พาไปดูทะเลเนี่ยเพิ่นอยู่ตรงนี้นะตบมือแปะๆนะ ไหนละ ที่นี่เพิ่นก็จะพาไปเดินดูทะเล ทะเลฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งซิม
ไปลอยทะเล
ฝั่งทางโน้นจะเป็นซิมชาโจย อ่า ซิมชาโจยที่เราดูดาว หรือว่าดูแสงสีเสียงจากฝั่งฮ่องกง วันนี้ สองเถาว่าง เพิ่นก็เลยมามาเที่ยว อ่า เอาแลนไล่นกแล้วคือคือเด็กน้อยหลับที่นี่นะ พี่สไตล์นะ จะแม่นยางไว้เนาะ คนหนึ่งก็แห้งแบกกระสอบอยู่ อ่าไกลเอาตกหลุมเลยเมื่อกี้นี่นะ ฝนก็จะมามืดไปหมดเลย อ่าอันนี้อันนี้ทางฝั่งฮ่องกง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นซิมชาโจย นะ เผาพอหรือยัง
ดูดอกไม้สีแดงดูดอกไม้สีแดง
ผมก็จับ
อากาศดีมากครับอากาศดีมาก
เดี๋ยวโพสจับให้เมียด้วย
ครับ
อ่ะเมียถ่ายคลิปนี้ล่ะจับด้วย
โอเค
เมื่อกี้ยายนาจับนะ
ตอนนี้ยายนาจะเอาสินค้าไปส่งลูกค้านะครับ ก็เลย มาหาเที่ยว ชมบรรยากาศดีๆสักหน่อยครับผมโอ้โหดอกไม้อะไรสีแดง
ก็เป็นดอกไม้นะเถอะ
ดอกไม้อะไรอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
อู้ดอกไม้ของจริงเลยนะสวยมาก
ต้นอะไรไม่รู้นะครับสวยไหม
เออแดงสวยดอกไม้จ้ะ
สวยเลยอ่ะ
อืม
ต้นอะไรอ่ะ
สดเลยแหละดูใบที่ เขามีใบด้วย
ไปเดินเดิน ไปไปทะเลกันนะเห็นไหมครับนู่น
ฝั่งทางโน้นจะเป็นซิมซาโจย
นี่ฝั่งนู้นนะครับ
เห็นไหมหอนาฬิกาเล็กๆนั่นน่ะ
นู่น จะเอาเธอนั้นไปเลยทะเล
โอ้โหสวยจังเลยเนาะ
นั้นใจลอยเล
สวยมากเลย
ฮัลโหลบายบายยายนะโอเคครับผม
สวยมากเลยสวยมากเลยวิวทะเล
สวยนะครับสวย ไม้สีแดง
ตรงสะพานตรงนู้นน่ะจะไปเออสนามบินนะเถาสะพานแขวนน่ะ
โอเคครับบ๊ายบายยาย
บ๊ายบาย